สวัสดีครับวันนี้เราทีมงาน โลด575วันนี้เราก็จะไปตกปลานิลกันวันนี้ก็วันที่19นะครับก็หลังจากที่เราเบื่อปลากระพงกันมานานเราลองดูว่าวันนี้จะไปลองปลานิลดูว่าในทริปนี้จะได้กันเยอะไหม
ที่ไหนครับ
คงจะเป็นบ่อแถวๆนี้ก่อนนะครับถ้าไม่กินเราก็ต้องไปเรื่อยๆครับ
เริ่มจากที่ไหนครับเริ่มจากที่ไหนครับวันนี้
อ๋อจะเป็นบ่อหลังโลตัสก่อนครับ
โลตัสไหนวะ
สารยาครับสารยา
ยานะ อันนี้อยู่ตรงไหนครับเนี่ยบริเวณไหนครับ
ดอนหวายครับบางเตยครับ
โอ้โหเบาะคุณบังหน้าหมดเลย เดี๋ยวเราจะแวะซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับนี่ฮะ
โกซ่า
โกซ่านะ
ไม่รู้เจ้าของจะอยู่เปล่า
อยู่ว่าไม่รู้นะครับ
ดีเลยเหยื่อปลอมอ่ะ
วันนี้เราจะใช้แบบไหนครับ
เดี๋ยวลองสองตัววันนี้ลองสองตัว แล้วก็ตกปลาบึกเลยนะ
เฮ้ย
เข้าบ่อนะครับบางเตยซอย2นะครับ
นี่ปกติ เขาจะไม่มาทางนี้กันนะครับปกติเขาจะเข้าจากข้างหน้าโลตัสสารยานะฮะ อันนี้เรามาทางลัดหรือยังเปิดหรือยังนี่นะครับ
แหม
อยู่ขวามือนะฮะ
ลมดีๆลมไม่ดีโดนแน่นอน
รถที่เราใช้เป็นไททันนะฮะไททันเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวนะพี่
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ไปเทพนครนะ
โอ้ยยังไม่มีคนเลยนี่นะครับวันนี้บ่อเป็นของเรานะครับ นี่มีที่นั่งกินข้าวด้วยเห็นไหมนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
บอกไปของเรา บ้านน้ำดอนไหว
บ้านน้ำดอนหวายนะ
ตั้งชื่อเขาเสร็จเลย
เทพเกินนะฮะที่มันโนคอมเพล็กนะครับอันนี้อะไรครับ รอกสีขาวลูเกอร์นะฮะ ลูเกอร์ตัวนี้เหมาะสำหรับ ตะปิ๋วนะครับ
เป็น micro jig ครับ micro jig
micro jig คุณเอามาตกปลานิลเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่นะครับอันนี้อุปกรณ์ที่นี่เขามีให้ กระชังนะครับนี่ปลาที่เราได้เราจะใส่ไว้ในนี้
ได้เหรอ
ถ้าได้ไงฮะ นี่เห็นปลาขึ้นอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะวิธีต่อชุดปลายสายสำหรับตกปลาเกล็ดนะครับ
ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากนะไม่เหมือนเหยื่อปลอมนะ
ตัดมันทิ้งครับอันไหนที่ไม่ใช้
โอ้โห ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่นะฮะ นะครับอันนี้มันเป็นยังไงฮะทำไมเราต้องไปตัดตาเบ็ดออกด้วยครับ
เยอะครับมันเป็นการเอาเปรียบปลาเกินไป
อ๋อคือมัน
นะฮะ จะบอกว่าเราเก่ง
จะบอกว่าเก่งนะ
ปลาเขาเพิ่งลง
อ๋อ เฮ้ยอย่าไปพูดกันสิ นะครับนี่ฮะมันเยอะไปนะฮะปกติมานี่เราซื้อมาจากร้านทั่วไปนี่เขาจะมีตาเบ็ดมาให้กี่ตัวฮะ
4ครับ
4 ตัว
รวมตัวล่างด้วยสายล่างด้วยก็จะเป็น5นะครับ
เราจะเอามันออกเหลือเท่าไหร่ครับ
หมดเลยครับ
ต้นตีนนะฮะแล้วปลามันจะกินอะไรครับปลามันกินตะกร้อไม่ได้นะครับปลานิลปากมันเล็กนะครับ เดี๋ยวเราออกสัก2ตัวแล้วกันเนาะ
ได้ครับพี่มีที่ตัดไหม
เห ลือสักตาเบ็ดสัก3ตัวพอ
จะปลูกเองก็ขี้เกียจนะฮ
อ๋อกันมันหลุดว่างั้น
ะส่วนใหญ่เล่นจากกระพงฮะ
อ๋อนี่กรรไกรซื้อมาจากร้านไหนครับเนี่ย
โอ้ยคมด้วยอ่ะ
ไม่เคยใช้นี่ของนี่ในชออูก็ให้กูมาเลยเนี่ย
อ๋อนี่อุทิศมาจากพี่อูเลยใช่ไหม
ใช่แล้วภาคมาจากอกเลยเนี่ย วันนี้เอาสายพีมาเล่นนะครับก็เลยต้อง เอา
สาย
เวลครับเวล เบอร์5นะครับแล้วก็ต่อกิฟไว้แบบนี้นะฮะเนี่ย
เรื่องนี้กลัวสายเสียว่างั้น
ใส่ตะกั่วลงไป ใช่ แพงครับ สายผม1,000 กว่าบาทครับ นะครับเหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ นี่ฮะดูนี่เลย กลิ่นใช้ได้เลยนะเหยื่อ
เหยื่อตัวนี้โอ้โหตะขอหน้าตะขอหลังเลยนะฮะสามทาง
ไม่ใช่ครับอันนี้ตะกร้อครับ
อ๋อมีลิ้นอ๋อตะกร้อนะ
เหยื่ออยู่นี่ครับ
อันนี้เหยื่อนะครับเรามาสองสูตร
ไอ้สีเขียวๆนี่เราเรียกมันว่า
เหมยเขียวนะครับกับมะขวิดนะครับวันนี้
เหมยเขียวนะครับอันนี้เหมยน้ำตาล
เอาไม่
ไม่
น่าใช่นะ
ใช่
แล้วลองมาดูวันนี้สองสูตรนี้
ครับเดี๋ยวดูว่าใครจะกินนะครับ
โอเคครับ
แต่ที่แน่ๆคนกินก่อนนะครับ นี่ครับตะกั่วเพียบนะครับนี่เราเลือกตะกั่วเบอร์อะไรนะ
นะฮะ
แค่นี้ก็พอนะ
ยัดเข้าตัวสักเม็ดไหมพี่ ยัดเข้าตัวสักเม็ดไหม
นี่ครับอุปกรณ์พร้อมนะฮะ ไม่รู้จะมีปลาป่ะ
หืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทำอะไรครับ
ร้อยตะกั่วครับเราซ่อนตะกั่วไว้ตรงหน้าตัวนี้แหละหน้าตะกร้อเลยครับ
อ๋อทำไมหลายคนเขางงเขาเห็นตกปลาเกร็ดกันมาหลายคลิปแล้วเขาบอกว่าทำไมต้องใส่ตะกั่วด้วยครับ
มันเบาครับเวลาเหยื่อหมดครับบางที ปลามันเข้ามาต่อแล้วตะกร้อมันกิ้งไปกิ้งมา มันเบาเกินนะไม่มันคมเบ็ดเลยไม่ติดปากปลา
อ๋อ ไม่เอาก้อนหินเลยครับใหญ่ดีฮะ
เดี๋ยวจะลองคันพี่คันแรก
เสร็จแล้วหน้าตาเป็นไงเอาโชว์นิดนึง
เรียบร้อยครับ
นี่นะครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาตรงไหนไปเข้ากับชุดเมื่อกี้นะฮะ
ก็เดี๋ยวเข้าที่พี่ผูกหลีดไว้นะครับผูกเข้าหลีดไว้
ต่อให้เห็นเลยครับต่อเลยครับ
แต่ว่าการที่ต่อแบบนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าถ้าปลามันกินแล้วไม่ระแวงก็ใช้ได้นะถ้ากินระแวงเราก็ต้องเปลี่ยนตะกั่วนะฮะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันระแวงครับ
เดี๋ยวมันจะบอกเองพี่
มันจะโทรมาก่อนไหม
มันจะนานผิดปกติพี่
อ๋อแบบตีทิ้งไปเป็นวันแล้วก็ยังไม่กินนาทีนะอันนี้หน้าตาของชุดปลายสายนะครับตกปลานิลเอ๊ะเด็กคนนี้ใครวะเนี่ย
ใช่ มา
แปว นี่ก็เป็น
นวดเหยื่อ
น้ำนี่มาจากไหนครับ
ปลาเชงครับน้ำหมักปลาเชง
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
น้ำในบ่อเนี่ยนะครับ
น้ำในบ่อนะ
ครับ
ทำไมมันต้องใส่น้ำด้วยครับ
เหยื่อมันร่วนเกินครับ
เหยื่อมันร่วนเกินนะเราต้องทำให้เหยื่อมันเป็นไงมันเดี๋ยวมันปั้นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ มันเหนียวขึ้นครับมันปั้นง่ายขึ้นนะครับ
อ๋ออันนี้นะฮะใส่พันไส้เดือนไว้ที่ตาเบ็ด อันล่างสุดนะครับ แล้วมันกินไส้เดือนแล้วคุณจะไปใส่พวกนี้ทำไมครับเนี่ย
ฮะ กินครับเอาล่อครับ
อ๋อมาใกล้ๆแล้วมันกินไส้เดือนแทนขนมปังว่างั้น
เหมือนพระต้องมีของหวานของคาว
อาจิบหายแล้วแม่งบาปไม่พอเล่นถึงพระอีกครับ นี่ครับวิธีการนะครับ กำแล้วไม่กลัวโดนตาเบ็ดเหรอครับ
ไม่โดนอยู่นะครับ
ไม่โดนนะฝีมือนะ
ถ้าโดนโง่ครับ
พูดอย่างนี้แสดงเคยโง่มาก่อนนะ
<laughs> เคย
พวกนี้เคยโง่มาก่อนทั้งนั้นนะฮะ นะครับรูปร่างหน้าตาตอนปั้นเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทำไมบางอันเขาก็ใส่ เม็ดโฟมมาครับบางอันก็ใส่อย่างนี้ไม่เข้าใจฮะ
แล้วแต่ครับ
สูตรใครก็สูตรใครนะ
ก็สูตรใครครับเพราะว่าเว็บผมอาจจะประหยัดได้ครับถ้าปลากินก็โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเหวี่ยงกันอันนี้นะครับมาอยู่ที่หน้าบ่อแล้วนะฮะในหมายเราจะเหวี่ยงไปตรงไหนครับ
เอาตรงนู้นนะตรงนู้น
ตรงไหนฮะ
ตรงที่มันฮุบๆอยู่นะฮะ
อ๋อ
เป็นลูกปลาแน่เลย
อันนี้ครับตีโง่ๆไปแบบนี้ฮะปุ๊บนะตกมาแล้วครับ ประมาณนี้นะฮะความไกลก็ประมาณอยู่ประมาณ30 หลา นะครับ แล้วก็
5 ลิตร
ทำไงต่อครับ
ตั้งสายครับรอ
เปิดด้านลอกด้วยนะ เดี๋ยวลงไปอีกคันหนึ่ง นะครับทีนี้เราก็ วางไว้อย่างนี้นะครับ นี่ทำอะไรครับเนี่ย
ขูดไส้เดือนออกก่อน
อันนี้เมื่อกี้นี้ที่ได้มานี่เหยื่อหรือปลาครับ
เหยื่อนี่เหยื่อปลอม
วันนี้ดูการกินดูยกมาก่อนดู
เหยื่อปลอมอันนี้แจ็คออนะฮะเป็นปลานิล 3D
อ๋อตัวนี้ประมาณกี่สิบโลครับเนี่ย นี่ครับขึ้นมาด้วยคันนี้ครับ180 บาทนะฮะ ไอ้คันเป็นหมื่นยังไม่กินนะครับ
ใช้มือ
ตัวนี้ตัวเล็กแล้วเกินนะ ไม่นับนะตัวนี้นะ
นะครับครับโอ้โหนี่ก็สมาชิกใหม่นะครับโปตี้ครับ เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงลีลาเยอะลีลาเยอะ
ไปทำไป
LD ครับ
อ๋อลีลาเยอะ
LD ฮะ
วันนี้พกอุปกรณ์อะไรมามั่งครับ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากฮะวันนี้เอามาคันเดียวแต่กะว่าถ้า10 โลก็น่าจะได้อยู่นะฮะ
10 โล10 โลนี่ของที่พกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ปลา
อ๋อไม่ใช่ปลาดูบรรยากาศแล้ววันนี้ปลาน่าจะกินไหมฮะดู
ปลาน่าจะเข้าช่วงบ่ายสองนะครับผมว่า
ประมาณบ่าย 2นะ
บ่ายสองนะฮะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้บ่ายโมงฮะอีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้เวลาแล้ว
งั้นเรากินเหล้ากันก่อนดีไหมฮะ
ได้เลยครับ
นะครับ เอ๊ะทำไมวันนี้มันขึ้นแต่ไซส์นี้ครับ นี่ประมา
ฝ่ามือฝ่ามือ
ณ3 โลนะ
3 ขีด
อ๋อเรายี่
ถึงหรือเปล่าไม่รู้
ถึงว่าไม่รู้นะ ตัวนี้ก็ยังไม่นับนะครับ ก็เท่ากับวันนี้เรายังไม่มีตะกอนะ
ไม่มีครับมาใส่เทวินมาวันนี้
ไม่ใช่รองเท้าปลา ที่ทำอะไรครับที่
โทษเหยื่อ
ผัดกะเพรา
ฮะ
โทษเหยื่อ
ผัดกะเพราผัดกะเพรา อาชิบหายแล้วมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า บ่อที่นี่เป็นไงฮะวันนี้หลังจากที่เราย่ำมาประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้ว
ดูแล้วไม่น่าลงปลานะครับ <laughs> ดูแล้วเขาน่าจะหลอกเรา
แสดงว่า อาชิบหายแล้วนี่ออกสื่อเนี่ย ยังอยู่ปะ นี่คาดว่าจะเป็นปลาอะไรครับ
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ก็ยังคุยไม่ได้นะไซส์เนี้ย
ก็นับหนึ่งแล้วอะ
นับให้นับหนึ่งไงแต่ยังคุยไม่ได้ไง ไซส์นี้ก็ประมาณเท่าไหร่ไม่ถึง5 ขีดเลย
ราดพริกได้แล้ว
ขอดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
นี่ครับไทเทพครับ
เหยื่อปลอมแจ็คอ 3D
อันนี้มันเหยื่อปลอมป่ะครับคุณ
แจ็คอ 3D ฮะ
โอ้โห ใหญ่จัดนะฮะปล่อยไปนะครับมาดูวิธีการตีของโปรเอนะครับโปรเอครับวันนี้ กินตัวเล็กไปแล้ว1ตัวนะครับแล้วก็ตัว ไซส์5 ขีดอีก1ตัว นี่ครับตีโง่ๆไปแบบนี้ครับ ค่อมกูอีกแล้วครับ <laughs> มันตีค่อมกูตลอด ตายแล้วได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เอามาอีกแล้วครับตัวฮะ
มาอีกแล้ว ไอ้ไซส์นี้เขายังไม่นับนะคุณ
ครับ
ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีลูก
พอดีลองเหยื่อครับเหยื่อมันดีเกินไป
อ๋อเหยื่ออย่างคุณมันกินแต่ปลาเล็กนะสองคันนี้เราความหวังอยู่ที่สองคันนี้นะฮะ สังเกตปลายคันนะฮะ นิ่งสนิทนะฮะ เดี๋ยวยกขึ้นมาหน่อยครับ โอ้โหดูครับเหยื่อกับปลานะฮะ ปลาแม่งตัวสักตอดเดียวนะ
ตัวที่3ครับ
<laughs> เฮ้ยเขาไม่นับ
โอ้ยอย่าไปนับ
ไม่นับไม่นับไม่นับวันนี้ดูแล้ว
เงียบครับ เงียบกริบ
มันเป็นเพราะบ่อเขาไม่ลงปลาป่ะครับหรือว่า
อาจจะใช่
มันมีปลาไหมฮะ
อาจจะใช่ฮะถ้าไม่เหลือก็เหลือแต่ฝีมือครับ
เมื่อกี้เท่าที่ได้ขึ้นมานี่ตัวเล็กขึ้นมาทั้งหมดกี่ตัวครับพวกเรา
จะ10แล้วครับ
จะ10แล้วตัวใหญ่ขึ้นมาไซส์ใหญ่สุดที่เราได้นี่
5 ขีดฮะ
5 ขีดนะฮะ
5 ขีดครับ
แสดงว่าฟันธงนะฮะบ่อนี้เป็นไงครับ
ปลาเล็กมาก ไม่ใช่ไม่กินนะกินนะเป็น10อะแต่มันเล็กมากก็เลยต้องปล่อยไป ก็ไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับว่าถ้าลงปลาแล้วเดี๋ยวต้องรีบมาด่วนเลยครับเพราะตอนนี้มันห่างตัวส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็ก
อ๋อ อันนี้อะไร
เหลือครับอันนี้เหลือวันนี้ปลากินนะฮะแต่ว่าเป็นปลาเล็กมากมันกวนจนแบบเซ็งมากครับ
เหลือนะ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาได้ลงปลาหรือเปล่า
อ๋อกี่โมงแล้วครับเนี่ย
ก็ตอนนี้เป็นเวลาอีก5 นาที 3 โมงเดี๋ยวเราว่าไปกินเหล้ากันดีกว่าครับ
อ้าวชิบหายแล้ว